Googizy ภูมิใจเสนอ พ่อครัวกระทะเทพกับภรรยาจอมมาร คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเวลาฝนจะตกหนักๆ อากาศมันจะอบอ้าวผิดปกติ มดจะรีบขนไข่หนีน้ำและนกจะบินกลับรัง แต่วันนี้ที่หุบเขามารมันไม่ใช่แค่ฝนตกครับ ท้องฟ้าเหนือหัวผมที่ปกติจะเป็นสีครามสดใส จู่ๆมันก็เริ่มเปลี่ยนสีครับ จากสีฟ้ากลายเป็นสีม่วงคล้ำ แล้วค่อยๆ แดงฉานเหมือนสีเลือด เมฆก้อนมหึมาหมุนวนเป็นเกลียวอยู่เหนือยอดเขา ดูเหมือนดวงตายักษ์ที่กำลังจ้องลงมา ขนแขนผมลุกชันตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะจิตสังหาร มันเป็นความรู้สึกเหมือนมีเข็มเป็นหมื่นๆเล่มทิ่มแทงผิวหนัง ผมยืนอยู่ที่ระเบียงตำหนัก มองออกไปที่เส้นขอบฟ้า ฝุ่นตลบฟุ้งขึ้นมาบดบังดวงอาทิตย์ มันไม่ใช่พายุทราย แต่มันคือฝีเท้าของคนนับหมื่น ที่กำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ มากันแล้วสินะ เสียงของหลินหลานดังขึ้นข้างหลังผม แต่น้ำเสียงของนางคราวนี้ มันเย็นชาและแข็งกร้าว จนผมแทบจะจำไม่ได้ว่านี่คือผู้หญิงคนเดียวที่อ้อนขอกินโจ๊กเมื่อเช้า ผมหันกลับไปมองนาง แล้วก็ต้องตะลึงครับ ชุดนอนผ้าไหมบางเบาหายไปแล้ว แทนที่ด้วยชุดเกราะสีดำสนิทที่ทำจากเกล็ดมังกรนิล ตัดกับผ้าคลุมไหล่สีแดงสดที่ปลิวไสวไปตามแรงลม บนศีรษะนางสวมมงกุฎทองคำรูปหงส์ดำ ในมือถือกระบี่หยกดำที่มีไอสีม่วงลอยออกมาตลอดเวลา นางดูสวยสง่า น่าเกรงขามและทรงพลังจนผมไม่กล้าสบตา นี่คือตัวตนจริง ๆ ของนางสินะ จักรพรรดินีมารหลินหลาน นางเดินตรงเข้ามาหาผม เสียงรองเท้าเหล็กกระทบพื้นดังกึก กึก กึก มือที่สวมถุงมือเหล็กเอื้อมมาจับไหล่ผม ถึงจะมีเกราะกั้น แต่ผมกลับสัมผัสได้ถึงความสั่นเทาเล็กน้อยในมือนั้น เฟิง นางเรียกชื่อผมห้วนๆเป็นครั้งแรก เจ้าจงเข้าไปหลบในห้องนิรภัยใต้ดินเดี๋ยวนี้ ข้าสั่งให้คนเตรียมเสบียงไว้ให้เจ้าอยู่ได้3 เดือน ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรข้างนอก ห้ามออกมาเด็ดขาด เข้าใจไหม เดี๋ยวสิ แล้วคุณล่ะ ผมถามสวนไปทันที ข้าจะออกไปต้อนรับแขก นางตอบหน้านิ่ง แขกที่ไม่ได้รับเชิญพวกนั้น ข้าจะส่งพวกมันกลับนรกให้หมด ตูม ยังไม่ทันที่เราจะคุยกันจบ เสียงระเบิดก็ดังสนั่นมาจากหน้าประตูหุบเขา ตามมาด้วยเสียงตะโกนที่ดังก้องกังวานราวกับเสียงฟ้าผ่า นางมารหลินหลาน จงออกมารับความตาย เสียงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน อาจารย์ปู่จาง ผู้นำฝ่ายธรรมะจอมปลอมนั่นเอง พวกข้าในนามของพันธมิตรคุณธรรม ขอสั่งให้เจ้าส่งตัวทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์คืนมาเดี๋ยวนี้ หาไม่แล้ว วันนี้หุบเขามารจะกลายเป็นทะเลเลือด จะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดรอดไปได้ แม้แต่มดตัวเดียว ผมกำหมัดแน่น ทูตสวรรค์บ้านพ่อนายสิ ผมเดินมาเองโว้ย ผมทำท่าจะวิ่งออกไปตะโกนด่ามัน แต่หลินหลานคว้าแขนผมไว้แน่น อย่าไปบ้าจี้ตามมัน นางกัดฟันพูด พวกมันไม่ได้ต้องการช่วยเจ้า พวกมันต้องการกินเจ้า ถ้าเจ้าออกไปข้าจะปกป้องเจ้าลำบาก นางผลักผมเข้าไปในห้องลับหลังบัลลังก์แล้วกดปุ่มปิดประตูกลไกหิน รอข้านะ นางยิ้มให้ผมเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มที่ฝืนทำว่าไม่เป็นไร เย็นนี้ข้าอยากกินผัดเปรี้ยวหวาน อย่าลืมเตรียมไว้ให้ข้าล่ะ ครืนปัง ประตูหินหนาหนักปิดลง ตัดขาดผมจากโลกภายนอก ผมทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ความเงียบในห้องนี้มันช่างน่าอึดอัด ผมมองมือตัวเอง มือคู่นี้ทำอาหารอร่อยที่สุดในล่า มือคู่นี้ทำให้คนกินมีความสุข แต่ตอนนี้มือคู่นี้กลับทำอะไรไม่ได้เลย เมียผมกำลังจะออกไปสู้กับคนเป็นหมื่น เพื่อปกป้องผม แต่ผมกลับต้องมามุดหัวอยู่ในรูเหมือนหนูสกปรก ไอ้เฟิงเอ้ย เอ็งมันกระจอก ผมทุบกำแพงหินระบายอารมณ์ แต่กำแพงไม่สะเทือนเลย มีแต่เจ็บมือเปล่าๆ ทำไมนะทำไมผมถึงไม่มีวรยุทธ์เหมือนคนอื่นเขา ทำไมสวรรค์ส่งผมมาโลกนี้ทั้งที ให้มาแต่ตาหลิว ไม่ให้กระบี่บินมาบ้างวะ ถึงตาจะมองไม่เห็น แต่หูผมยังได้ยินครับ เสียงจากภายนอกดังเล็ดลอดเข้ามา ฆ่ามัน บุกเข้าไป เสียงโห่ร้องของคนนับหมื่น เสียงเหล็กปะทะเหล็ก เครง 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 เสียงระเบิดตูมตาม เหมือนโลกกำลังถล่ม และเสียงที่ชัดที่สุดคือเสียงหัวเราะของหลินหลาน ฮ่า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 เข้ามาเลยเจ้าพวกสวะ วันนี้แม่จะสอนให้รู้ว่า นรกของจริงมันเป็นยังไง ผมแนบหูฟังกับกำแพง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก ผมจินตนาการภาพนางกำลังร่ายรำกระบี่ เลือดสีแดงสาดกระเซ็น แต่ฝ่ายตรงข้ามมีเป็นหมื่น นางมีคนเดียว ต่อให้เก่งแค่ไหน แรงคนมันก็มีวันหมด จี๊ด จู่ๆผมก็รู้สึกปวดหัวจี๊ดขึ้นมาครับ เหมือนมีสว่านเจาะเข้าไปในสมอง ภาพบางอย่างเริ่มแวบเข้ามาในหัว ภาพของสงครามในอดีต ภาพของเทพเจ้า หรือภาพของตัวผมเอง ในร่างที่สวมชุดเกราะทองคำ อาการปวดหัวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามจังหวะเสียงกลองรบภายนอก ไม่ ผมจะมานั่งรอความตายอยู่ที่นี่ไม่ได้ ถ้าคืนนี้ไม่ได้กินผัดเปรี้ยวหวาน หลินหลานต้องอาละวาดแน่ ผมต้องออกไป ผมต้องออกไปทำอาหารเย็น ผมลุกขึ้นยืนโซเซ เดินไปหยิบกระทะคู่ใจที่วางอยู่มุมห้อง เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ผมเงื้อตะหลิวขึ้น เล็งไปที่ประตูกลไกหินที่หนาเป็นฟุต เปิดเดี๋ยวนี้นะโว้ย เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามได้ในตอนต่อไปครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดตอนสำคัญสำคัญไป ขอได้รับความขอบคุณทุกท่านจาก Googizy Studio สวัสดีครับ